ค่ะก็สวัสดีนะคะพบกับเรานะคะในรายการ Iron Cast Gaming นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว หลายวันจริงๆเป็นอาทิตย์เลยก็ได้นะคะ คือ iPad มันเพิ่งหาเจอไง มันอยู่ใต้หมอนที่พี่นอนไงเราก็เลยไปค้นนะคะ ก็ เจอแล้วนะคะ ก็รับบทเป็นน้องคนเดิมนะคะ พิงกี้มีเพื่อนแค่หกคน <laughs>
พี่วัน อุ่นจ้า
จ้า
มีซาลาเปาเนี่ย
รู้อยู่ นี่นะคะ ก็ตอนแรกเนี่ย
อุ่นแล้วนุ่ม
เดี๋ยวกิน นี่นะคะก็จะเป็น นี่เป็น อ่างน้ำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนแรกมีคนส่งมาให้นะคะ เจแจมอะไรก็ไม่รู้เป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ส่งมาให้เป็นสีชมพูเหมือนกันแต่ว่าเราว่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนขี้เกียจเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้ หน้าตานางโอเคมากเลยนะ เรากว่าจะเลือกได้อ่ะ โอ้ แต่เตียงนอนนางนี่แบบมโหฬารมาก แบบแบบแบบตอนนี้เรามีตังค์อยู่ไม่ถึงห้าพันนะคะ ประมาณ เออสี่พันนะคะ น่าจะเกินห้าพันแล้ว ก็วันนี้มาแค่สั้นๆนิดเดียวสั้นอยู่นะ ก็เราจะมาแจ้งนะคะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย